เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ แอด แอดตูนสามสิบสามครับเรื่องนี้นะเบิบจะไม่ทนนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกโรงวิพากษ์วิจารณ์นะครับเจดอนซานโชว่าเป็นพวกสำคัญตัวเองผิดนั่นเองนะครับล่าสุดดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับอดีตกองหน้าของ manchester united และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมก็ได้ออกโรงวิพากษ์วิจารณ์ ตัวของเจดอนซานโชอย่างหนักนะครับว่าเป็นพวกสำคัญตัวเองผิดนะครับแล้วก็สมควรที่จะไปขอโทษเอริกเทนฮากนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวยังไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ดังแต่อย่างใดนะครับผมไม่ได้อยู่ในระดับระดับเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเจดอนซานโชเนี่ยไม่ได้ลงเล่นให้กับ manchester united เลยนะครับตั้งแต่มีปัญหากับเอริกเทนฮากนะครับหลังเกมที่ manchester united บุกไปพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสามแล้วก็ถูกเขาเรียกว่าถูกทางด้านของเอริกเทนฮากพาดพิงพาดพิงไปนะครับจนเกิดกรณีในการที่เจดอนซานโชนั้นได้มีการโพสต์ทวิตนะครับว่าเจ้าตัวเป็นแพะรับบาปนะครับซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้ก็ทำให้สโมสรถึงขั้นบีบนะครับผมบีบบังคับให้เจดอนซานโชนั้นต้องขอโทษสถานเดียวนะครับโดยตอนนี้บีบไม่ให้ใช้ Facility ของสโมสรไม่ห้ามใช้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสโมสรหมดทุกอย่างเลยนะครับผมแม้ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำก็ดีหรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารก็ดีนะครับผมก็คือไม่ให้รับประทานอาหารในสโมสรแต่อย่างใดนะครับซึ่งเป็นการบีบนะครับให้เจดอนซานโชออกมาขอโทษแต่ถ้าไม่ขอโทษเนี่ยก็ต้องออกจากสโมสรไปทันทีนะครับซึ่งล่าสุดตัวตัวของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกโรงวิพากษ์วิจารณ์นะครับเจดอนซานโชอย่างหนักหน่วงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนะครับได้ระบุว่าบางครั้งนะครับนักเตะก็เป็นแบบนี้แหละแล้วผมก็หวังว่าไม่จะว่าหวังว่าจะไม่ใช่กรณีของเจดอนเจดอนซานโชนะครับซึ่งปล่อยให้ให้การสะสางปัญหาเนิ่นนานเกินไปเนื่องจาก ตัวเขานั้นประเมินค่าตัวเองกับสโมสรสูงเกินไปก็คือประเมินอ่าก็คือเบอร์บาตอฟบอกว่า เจดอนซานโชเนี่ยประเมินเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยกับสโมสรเนี้ยว่าสูงเกินไปนั่นเองนะครับตอนที่มันเกิดขึ้นกับโรนัลโดช่างแตกต่างนะครับแล้วก็เพราะอาขาเขามีประสบการณ์เขามีความสำเร็จทุกอย่างผมอยู่กับสโมสรตอนนี้ตอนที่เวนโรนี่มีปัญหาผิดใจกับผู้จัดการทีมและพวกเขาสะสางกันได้นะครับผมซึ่งตัวของเบอร์บาตอฟก็สื่อสารประมาณว่าเรื่องราวที่โรนัลโดเคยมีปัญหานะครับผมเขาก็สามารถเคลียร์มันได้สำเร็จเนื่องจากว่าตัวเขามีความสำเร็จเป็นรูปธรรมนั่นเองครับแตกต่างจากเจดอนซานโชหรือแม้กระทั่งตอนที่เวนลูนี่นะครับมีปัญหากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็สามารถสะสางกันได้นะครับเนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยมีดีกรีนะครับผมในการอาจจะเรื่องของดีกรีในการมีอำนาจต่อรองเรื่องของความสำเร็จแต่ไม่ใช่กับเจดอนซานโชนั่นเองนะครับผมผมคิดว่านะครับซานโชสำคัญตัวเองผิดเขายังไม่ได้แชมป์กับทีมมากมาย มันเป็นสถานการณ์ที่ช่างต่างกันออกไปนะครับยูไนเต็ดเนี่ยสามารถที่กำจัดซานโชออกไปอย่างได้ง่ายสำหรับเรื่องนี้นะครับเขามีความสามารถอย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่อยู่ดอร์ทมุนด์แล้วนะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้แสดงให้เห็นกับยูไนเต็ดเราทำได้แค่คาดการณ์บางทีอาจเป็นคนที่อยู่รอบข้างเขาหรืออาจเป็นเพราะเขาเองที่ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการทีมนะครับมาหากมันยืดเยื้อต่อไปผมก็เห็นว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นและสิ่งที่ดีที่สุดคือการแยกทางกันนั่นเองนะครับนี่คือบทวิเคราะห์แล้วก็บทวิพากษ์วิจารณ์ของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับที่มีต่อเจดอนซานโชแม่ณเวลานี้ต้องบอกว่าตั้งแต่แฟนบอลจนกระทั่งอดีตนักเตะนี่ไม่มีใครหนุนหลังเจดอนซานโชเลยแม้แต่คนเดียวนั่นเองครับผมและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่แหละแอดตูนสามสามครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ